ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตกันนิดนึงนะว่าตอนนี้เนี่ยขุดอะไรคุ้มบ้างนะครับ โอเคจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพี่ใจพิสตูดิโอ Channel นะครับ channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตแล้วกันนะครับ โอเค ยังไงก็ก่อนอื่นนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ มาดูกันนิดนึงนะว่าตกลงเนี่ยเหรียญคริปโตแล้วกันเนาะเราขุดกันเนี่ยยังขุดคุ้มค่าไฟกันอยู่ไหมนะครับ อ่ะเอาเป็นว่านะครับก็ช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ย ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นี้ หรือประมาณเดือน2เดือนนี้แล้วกันเนาะ มันก็จะมีข่าวมาบ่อยนะครับว่ามีคนไปแอบขโมยไฟหลวงนะเอามาขุดบิตคอยน์กันนะครับ ซึ่งมันมีหลายพื้นที่มากเลยนะครับ อย่างมีที่นนทบุรี มีทั้งต่างจังหวัดมีหลายที่นะครับ ก็คือเขาต่อตรงนะเข้ามาแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะ โดยที่ไม่ผ่านมิเตอร์นะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอนิดนึงนะ อ่ะมาที่หน้าจอของเรานะครับ ก็ ผมเองนะ ขออนุญาตคีย์เป็นไฟของ TOU นะ ขอใช้เป็นTOU ตอนนี้ FT มันเริ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องคีย์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวขอเพิ่มค่าไฟเป็น 0.12 นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย TOU มันจะเป็น 0.1 นะ อ่ะทีนี้ ก็จะใช้เป็นการ์ดรุ่นนะครับ รุ่น 2060 ก่อนนะครับ ดูซิว่าถ้าทำเป็น rig 8 ใบนะครับ ขุดอะไรจะคุ้มบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะ ในช่อง Profit ของตัว What to Buy เนาะ แทบจะไม่มีอะไรได้ เรียกว่าขาดทุนทุกเหรียญเลยนะครับ ตกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.7 ดอลลาร์นะครับ 1.8 ใกล้เคียงนี้นะครับ ประมาณ 2 ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวแอบดูก่อนนะ ไม่เหลือเลยนะอันนี้นะ ดู ติดลบน้อยสุดนะครับ Heaven Protocol นะครับ Kryptonite Heaven นะ อันนี้ติดลบน้อย อ๋อ Radiant นะครับ โอเค คือติดลบทุกอันนะครับ อันนี้นะของตัว 2060 นะครับเพื่อนๆแต่ติดลบน้อยๆเนี่ยก็คือจะเป็น Radiant นะครับ ถ้าใครขุดอยู่หรือ ใช้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่มีต้นทุนค่าไฟเลยเนาะเป็นศูนย์เลยนะครับ ก็จะมีรายได้นะครับ โดยประมาณนะอยู่ที่แท่นหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 1.2 ดอลนะครับ ประมาณดอลหนึ่งแล้วกันนะ คืออันนี้มันอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนาะเนี่ยดอลเดียวนะครับ ไม่เกินนี้นะ นี่คือ rig 8ใบนะ 8ใบได้1ดอลเนี่ย ก็คือ 30 หาร 8 นะครับ ก็ใบหนึ่งตก 3-4 บาทประมาณนี้นะครับ น้อยนะ ถือว่าได้น้อยมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามีอยู่แล้ว แล้วก็มีโซล่าอยู่นะ ก็ขุดพอได้นะ แต่ว่าเอาไปขายไฟคืนการไฟฟ้าก็น่าจะคุ้มกว่านะสำหรับรุ่นนี้นะ 2060 ครับ ช่วงนี้ก็คนก็จะเอามาเทกันเยอะนะครับ 2060 ก็ตกใบหนึ่งน่าจะถูกๆนะ 2-3 พันอะไรประมาณนี้ไหมประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูซีรีส์ 3,000 กันนิดนึงนะครับ ซีรีส์ 3,000 ผมเอาตัวแทนการ์ดเป็น 3070 นะครับ โอเค 3070 ตอนนี้นะครับก็รายได้เนาะถ้าเกิดเอาแบบขุดเพียวๆนะ ทั้งหมด 8 ใบนะครับ ไม่หักเรียกว่าเอาแค่รายได้มาดูกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 2.6 ดอลลาร์เนาะแต่ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 2 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวนะ 2 ดอลลาร์ก็ประมาณ 70 บาทนะ หารด้วย 8 นะครับ อ่ะก็ดูดีขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> ได้ 8 บาทนะครับ ใบละ 8 บาทเนาะ 8 บาทโดยที่อันนี้คือไม่ได้คิดค่าไฟเนาะถ้าเกิดใส่ค่าไฟไป 0.12 นะครับ ลองดูสิ จะได้สักกี่บาท นี่นะครับ ก็ติดลบนะ อยู่โดยเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวหาตัวที่ได้เยอะที่สุดนะ น่าจะติดลบน้อยที่สุดดีกว่า ไม่ใช่ได้เยอะ ติดลบน้อยที่สุดก็เป็นเรเดียนนะครับ ติดลบอยู่วันละ1ดอลนะ1ดอลก็ตก 30 บาทนะครับ เรียกว่าน้อยนะ น้อยแบบน้อยมากนะ ไอตัวเหมียวคอยเนี่ยติดลบหนักเลยนะ กินไฟเยอะนะ อันนี้อัลกอริทึมเป็นคาวพาวนะครับ วันนี้เนี่ยคริปโตเหมือนจะรูดนะครับ ราคารูดลงนะ ก็อาจจะทำให้ profit ใน What to Mine เนี่ยคำนวณแล้วได้น้อยกว่าปกตินะครับ อ่ะ ลองมาดูอันนี้นะ ตัวนี้ efficiency ผมว่าดีมากแล้วนะ ก็ยังขุดแล้วไม่คุ้มค่าไฟเลยนะครับ ทีนี้มาลองดูซีรีส์ 4,000 บ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะ คงจะไม่มีใครซื้อมาขุดนะ อ่ะ ผมลองแค่ใบเดียวพอนะ เป็น 4090 นะครับ ลอง calculate ดูนะครับ ปึ้ง โอ้โห เรียกว่า ปริ่มค่าไฟนะครับ ก็ยังหาคุ้มไฟยังไม่เจอนะครับ เนี่ยนะ ใบเดียวก็ติดลบน้อยหน่อยนะ ก็ติดลบอยู่ที่ 0.4 นะโดยประมาณนะ อ๋อมี Rio นะครับ Cryptonize นะอัลกอริทึมนี้นะครับก็ขุดแล้วติดลบน้อยนะครับน้อยสุดๆเลยนะอยู่ที่ 0.02 นะครับ ก็ เดี๋ยวนะเอากออื่น แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ไม่มีเลยนะเรียกว่า Cryptonize ตัวนี้นะ ขุดแล้วคุ้มสุดนะครับ แต่ก็ยังติดลบอยู่นะครับ อ่ะถ้าเกิดใครไม่มีต้นทุนค่าไฟเนาะ มีโซลาร์เซลล์ดีกว่านะไม่ใช่ลักไฟมาใช้นะครับ ก็เนี่ยขุดได้ประมาณใบละ 0.5 ดอลนะครับโดยประมาณ Rio นี่อาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะโดยส่วนตัวผมคิดว่า volume มันน้อยนะตัวนี้เนี่ยขุดมาก็อาจจะไม่ได้ขายนะ <laughs> ขายไม่ออกนะ ก็อาจจะ ได้ประมาณไม่เกินดอลนะวันหนึ่งก็ตกประมาณ30 บาทเนาะ ก็ยังไม่คุ้มนะครับ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวมาลองดู 4080 กันนิดนึงนะครับ อ๋อ เขายังไม่ได้ทำการ benchmark เหรอเดี๋ยวนะ ก็คือ benchmark แค่บางอัลกอเฉยๆนะครับอันนี้นะ มันก็เลยยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ eth วิ่ง 87 เองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่มีการ์ดเนาะถ้ามีการ์ดเดี๋ยวจะเอามาลองทำให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีการ์ดเลยนะก็เอาเป็นว่ายังไม่ได้ซื้อการ์ดมาลองนะครับ โอ้นี่เฮ้ยตัวนี้คุ้มไฟเว้ย อ๋อยังไม่ได้เซ็ต ค่าไฟนะครับ เบลอใหญ่แล้วนะ <laughs> โอเคเนี่ยนะ ขุดแล้วก็ติดลบเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าเลยนะใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็ ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกสักแหล่งหนึ่งนะครับ เข้า hashrate นะครับ .no นะ มาลองดูกันนิดนึงนะครับว่า มีตัวไหนไหมที่คุ้มเฮ้ย นี่นะครับก็ ผมลองเซตค่าไฟนะครับตอนนี้เนี่ยเขาว่า เขาคำนวณออกมานะครับก็ มีอลิเฟียมนะครับที่ 4090 เนาะขุดแล้วเหมือนจะได้ รายได้ดีที่สุดนะครับ ก็อยู่ที่กำไรอยู่ที่ประมาณแค่ 0.2 ดอลนะครับตก6 บาทนะ7 บาทอะเต็มที่ก็7 บาทนะครับถ้าในเว็บนี้เนี่ยก็จะเป็นอลิเฟียมนะที่เป็นตัวนำเกมนะครับตัวที่แบบเฮ้ยยังพอเหลือ รายได้นะก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าตอนนี้นะก็ถ้าใคร ใช้เป็นไฟ ปกติทั่วไปแล้วกันเนาะก็ยังไม่คุ้มนะผมคิดว่างั้นนะครับก็ใครที่มีเครื่องอยู่แล้วก็อาจจะปิดรอนิดนึงนะครับเพราะเอามาเทขายตอนนี้เนี่ยมันก็ ถ้ามีแผนนะว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนเนี่ย ผมก็คิดว่าอ่ะขายออกมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็มันยังขุดไม่คุ้มค่าไฟเนาะปิดไว้ก่อนก็ดีกว่านะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะ น่าจะอัปเดตประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะท้ายคลิปสรุปนิดนึงนะก็คือตอนนี้นะยังไม่มีเหรียญไหนนะขุดแล้วคุ้มค่าไฟแบบจริงๆจังๆนะครับเอาเป็นว่าต้องอดทนรอนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับสายขุดนะครับอย่างเราเนี่ย ผมเชื่อว่านะอันนี้นะก็ต้องอยู่ด้วยความหวังแล้วกัน เชื่อว่านะเดี๋ยวก็กลับมาขุดได้นะครับถ้ามันเป็นขาที่เป็นบูรันเหมือนเดิมนะครับก็ มันก็จะค่อยๆฟื้นนะครับของที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะกลับมามีคุณค่ามากขึ้นนะครับพวกการ์ดเกิร์ดที่นอนแอ่งแมงอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ น่าจะกลับมาแล้วขุดได้ profit ที่ดีขึ้นประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าอดใจรอนิดนึงผมคิดว่าขาลงในรอบนี้เนี่ย มันน่าจะยาวนานนะแต่ว่ามันจะต้องมีช่วงหนึ่งนะครับที่มันฟื้นกลับคืนมาสัก อย่างน้อยก็ คืนกลับมาผมตีคร่าวๆนะว่าใกล้เคียง 60% นะอ่ะฟื้นคืนกลับมาอันนี้ก็หวังลึกๆไว้นะครับว่ามันจะต้องมีสักช่วงหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นบูเล็กๆนะครับ รันขึ้นมาก่อนเพื่อทำเป็นขา A B C อะไร something อะไรก็ตามนะครับก็เป็นว่ามาลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะว่าเหรียญมันจะขึ้นหรือเปล่านะถ้ามันขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็มีสัญญาณว่าขุดแล้วคุ้มเริ่มคุ้มค่าไฟเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะท้ายคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม